สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น ipo ออกใหม่นะครับ หุ้น tli หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น ipo ออกใหม่นะครับ ที่กำลังยื่นไฟลิ่งเลยนะ นั่นก็คือหุ้น tli นะครับ หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งผมคิดว่านะครับหุ้น tli หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความสนใจจากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนต่างประเทศ โบรกเกอร์ หรือแม้แต่กระทั่งนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานะครับ ก็น่าจะประมาณเหมือนหุ้น โอ อาร์ หรือเหมือนหุ้นติดล้ออะไรแบบนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวบริษัทเนี่ยก็เพิ่งยื่นไฟลิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่มีราคา ipo แจ้งออกมานะครับสำหรับข้อมูลนะครับ ปกติแล้วผมจะเข้าไปดูในเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แต่ด้วยความที่เข้าไปแล้วมันดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเข้าในเว็บ เวลตี้ไทย ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เขาสรุปเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับ ทั้ง เวลตี้ไทย ดอท คอม แล้วก็ทั้งของเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสำหรับใครที่เผื่อเข้าไปแล้วดาวน์โหลดได้อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับหุ้น tli นะครับ หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก็ดำเนินธุรกิจประกันชีวิตแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นของคนไทย แล้วก็ก่อตั้งโดยคนไทย ภายใต้แบรนด์นะครับ ไทยประกันชีวิต ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรนะครับ ครอบคลุมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นรายบุคคล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทกลุ่ม ซึ่งบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ ก็ก่อตั้งมายาวนานมากกว่า เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วนะครับโดยถูกจัดตั้งขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยที่จำนวนหุ้นที่จะมีการยื่น ipo ในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวนไม่เกิน สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย หุ้น ซึ่งคิดเป็นไม่เกิน ยี่สิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ ipo แล้ว โดยจะเป็นการขายออกมาจากตัวบริษัทเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้ถือหุ้นรายเดิมนะครับ ที่มีการขายออกมา อย่างไรก็ดีนะครับ ตามที่คำนวณเนาะ ก็จะพบว่าจำนวนหุ้นหลังจากที่มีการ ipo แล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามหก ล้านหุ้นนะครับ โดยที่ราคาพาของหุ้นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์ในการยื่นระดมทุนในครั้งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์นะครับก็จะเป็นการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้เงินทุนในการลงทุนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำการตลาดนะครับ รวมทั้งเสริมสร้างความแข็งแกร่งของช่องทางการจัดจำหน่าย ผ่านทางพันธมิตรของตัวบริษัทนะครับ แล้วก็จะมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเงินทุน แล้วก็รวมไปถึง ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในตัวบริษัทด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของวัตถุประสงค์ที่ตัวบริษัทนั้นมีการยื่นระดมทุนผ่านทาง ipo ในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับ ตัวบริษัทก็มีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังจากหักภาษีในแต่ละรอบปีบัญชีนะครับ ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนของงบแสดงฐานทางการเงิน แล้วก็ผลประกอบการย้อนหลัง สาม ปีนะครับของตัวบริษัท ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดสี่สี่ ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ หรือว่าเจ้าของเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านบาท โดยที่ในส่วนของเบี้ยประกันภัยรวมนะครับ ในงบล่าสุดเนี่ยเขามีอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท ทีนี้เรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาจนถึงปี หกสาม เนี่ยกำไรของตัวบริษัทนะครับ ก็เติบโตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ อาจจะพีคบ้างในช่วงปี หกสาม ที่กำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ระดับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสองจุดสามสอง ล้านบาทนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิในราย หก เดือนของปี หกสี่ นะครับ เราจะเห็นเลยนะ กำไรสุทธิในราย หก เดือนปี หกสี่ เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม นะครับ โดยที่กำไรสุทธิในราย หก เดือนปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดสามสาม ล้านบาทนะครับ ในขณะที่ในราย หก เดือนของปี หกสาม เนี่ย อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่สาม ล้านบาท จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราจะเห็นว่าอัตราการทำกำไรสุทธิของตัวบริษัทจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำพอสมควรเนาะ ถ้าเราเอามาเทียบกับอย่างหุ้นที่เขาทำในธุรกิจคล้ายๆกันนะครับ อย่างหุ้น เอ็ม ที ซี เนี่ย หรือว่าบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ เขามีอัตราการทำกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีผลในเรื่องของการที่ว่าถึงแม้ว่าตัวบริษัทจะมีรายได้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธิแล้ว เราจะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยมันได้น้อยนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเกิดจากการที่ว่าตัวบริษัทอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะต้องดูในรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของหนี้สินของตัวบริษัทอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาเปิดด้วยนะ ราคา ipo อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องรอนะครับ รอให้เขามีการบอกก่อนว่าราคา ipo อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหตุผลในการที่เราจะตัดสินใจเข้าไปซื้อด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคา ipo มันค่อนข้างสูงเนี่ย มันจะมากดในเรื่องของค่า พี อี ให้มันสูงอะไรแบบนี้ ซึ่งพอราคามันสูง ค่า พี อี สูง คนก็ไม่อยากจะเข้าไปเก็งกำไรกันอะไรแบบนี้ แต่ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้น่ะน่าจะได้รับความนิยม แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวได้สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นในช่วงระยะสั้นๆอะไรแบบนี้ เหมือนๆกับหุ้น ipo ตัวอื่นๆนะครับ อืม ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ ส่วนสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ย ก็คือบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดมหาชนนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ มองว่าถ้าเกิดว่าราคา ipo เปิดออกมาเนี่ย พี อี ไม่เกินประมาณสัก ยี่สิบแปด เท่าเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับ มันก็มีโอกาสที่ราคามันก็น่าจะมีแก็ปให้เราทำกำไรได้เยอะขึ้นอะไรแบบนี้สำหรับใครที่ได้ราคา ipo ไปนะครับ ส่วนใครที่ไปลุ้นหน้างานเนี่ย ผมมองว่ามันก็น่าจะเทรดกันแบบเกิน พี อี ที่เขาควรจะมีอยู่แล้วนะครับ ในช่วงแรกๆ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครเข้าไปเก็งกำไรก็อาจจะต้องดูแนวโน้มราคานะครับ ดูทิศทางลมดีๆแล้วกันนะ ในเรื่องของเอ่ออารมณ์ ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันน่าจะเข้ามามีเหตุผลมากกว่าในส่วนของพื้นฐานของตัวบริษัทนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกัน โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ